สวัสดีครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอนการ เขียน virus เพื่อทำลายระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ รับรองว่า virus ตัวนี้นี่ทำลายระบบคอมพิวเตอร์ได้ชะงัดหนัก เรามาดูนะครับ ขั้นแรกเลยก็ สร้าง โค้ด virus ขึ้นมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ echo off นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น virus หลักการของมันก็คือจะทำการลบ ข้อมูลใน ไอ ซี นะครับ ในส่วนของ Windows System สามสิบสอง นะครับ จากนั้นก็ task queue มันเลยนะครับ แล้วก็ ที เอส คิว ครับ ทำการเซฟนะครับ ให้ virus เนี่ยมันบวกหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นหลักการทำงานของ โค้ดโปรแกรมตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเวลาเซฟนะครับ ให้ทำการเซฟเป็นไฟล์ bat นะครับ ตั้งชื่อว่า virus นะครับ เซฟเป็นไฟล์ bat มาแล้วครับ นี่คือ virus ของเรา ถ้าเกิดว่า คลิกไปแล้วเนี่ย รับรองครับว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ย จะถูกทำการลบข้อมูล ทันทีและทำให้เครื่องนั้นช้าช้าด้วยนะครับ ทีนี้มันยังมีเป็นไอคอนตัวนี้อยู่ เราไม่สามารถที่จะล็อกผู้ใช้ได้ วิธีล็อกคือเราจะสร้าง shortcut ขึ้นมานะครับ browse ครับ เลือกไฟล์ที่เราจะสร้างเป็น shortcut นะครับ นี่ครับ ไฟล์ virus ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ เพื่อสร้างเป็น .exe นะครับ เราได้ขึ้นมาแล้วครับ เป็นไฟล์ virus ทีนี้ตัวไอคอนมันเนี่ยยังเป็นแปลกๆอยู่ เราจะทำให้มันน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนไอคอนมัน change ผมจะเปลี่ยนเป็น ไอ อี แล้วกันอ่ะ โอเคครับ นี่ครับ ทีนี้ชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น rename มันซะ เป็น E Internet Explorer นะครับ ทีนี้คนก็จะไม่รู้แล้วครับว่าตัวนี้คือไฟล์ virus ถ้าเกิดว่าหลงกดเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการทำลายระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราทันทีนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสร้าง virus ในการทำลายระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งที่ผม สร้างขึ้นมาเนี้ย ไม่ได้ต้องการให้ นำไปใช้ลองวิชากันนะครับ แต่ผม สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้รู้หลักการวิธีการในการทำแล้วก็เราจะได้รู้วิธีการในการป้องกันนะครับสำหรับ วิธีการแก้ไข virus ตัวนี้ นี่ก็เป็นวิธีการสร้าง Virus ทำลายระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ อย่านะครับ อย่า เพราะมันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ก็